เอมิกามองแสงตะวันอย่างเป็นห่วง เมื่อเห็นเพื่อนสาวรวบช้อน ทั้งๆที่ข้าวยังเหลืออยู่เกือบครึ่งจาน อะไรไหนว่าหิว ทำไมกินนิดเดียวล่ะตะวัน อาหารไม่ถูกปากเหรอ แสงตะวันส่ายหน้าช้าๆ ไม่ใช่หรอก แต่เรารู้สึกเวียนๆหัวยังไงก็ไม่รู้ ครั่นเนื้อครั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้แฮะ เลยกินไม่ค่อยลง คนฟังรีบวางช้อน เอื้อมมือมาแตะแขน แล้วเลยไปที่หน้าผากอีกฝ่ายอย่างเป็นห่วง อืม ตัวอุ่นจริงๆด้วย หรือว่าจะผิดอากาศ แสงตะวันพยักหน้ารับ ก็อาจเป็นได้นะ ที่นี่ตอนกลางคืนหนาวจังเลยนะแก ใช่ เอาอย่างนี้เดี๋ยวแกกินยาไข้ซะหน่อย บ้าเหรอ คนเป็นไข้ยังให้กินยาไข้อีก มันก็ยิ่งเป็นเข้าไปใหญ่สิ มันต้องกินยาลดไข้ เอมิกาอึ้ง ก่อนจะขำ พลางส่ายหน้าช้าๆ เออ ถ้ายังเล่นมุกแบบนี้ได้ คงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้รีบไปนอนพักตะวันแล้วกัน เดี๋ยวดิ เรามาตั้งนานแล้ว ยังไม่ได้ไปทักทายพี่โป้ของแกเลย ไม่ต้องหรอก เพราะพี่โป้คงไม่อยากเจอแกเท่าไหร่ แสงตะวันทำหน้าเหวอ อ้าว แบบนี้เรามารบกวนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่เกี่ยว พี่โป้เขาไม่ชอบเจอผู้คนมาตั้งแต่พี่ตะวันแต่งงานไปนั่นแหละ อย่าไปยุ่งกับเขาเลย เราเป็นน้องเขายังไม่ค่อยอยากเจอหน้า ก็อย่างที่เล่าให้ตะวันฟังนั่นแหละ ที่นี่พี่โป้ยังไม่ค่อยจะเข้ามานอกจากมาอาบน้ำ เอาของส่วนตัวแล้วก็ไป ไปไหน แสงตะวันถามไปอย่างนั้นเอง ไม่ได้สนใจจริงจัง เพราะเวลานี้รู้สึกหนักหนังตาเต็มที เขาชอบไปกางเต็นท์นอนวาดรูปอยู่ด้านหลังรีสอร์ทโน่น ทำตัวคล้ายๆฤาษีชีไพรเข้าไปเต็มทีแล้วพี่ชายเรา แบบนี้อีกไม่นานคงออกบวชแน่เลยแก คนฟังออกความเห็นขำๆ ก่อนจะลุกขึ้นช้าๆ ถ้าไม่ว่างกันเราขอตัวไปนอนก่อนนะเป้า ตาจะปิดอยู่แล้ว เอมิกาพยักหน้า ตามสบายเลย ว่าแต่ไม่กินยาก่อนแน่นะ ไม่ต้องหรอก นอนพักคืนเดียว พรุ่งนี้ก็เข้าที่แล้ว คนพูดทำเสียงร่าเริง ทั้งๆที่รู้สึกว่าห้องเริ่มหมุนหน่อยๆ เพราะไม่อยากกินยา ไม่มีใครรู้ว่ายากับแสงตะวันนั้นเป็นอริกันมาแต่ชาติปางก่อน ทำให้ชาตินี้คนอย่างเธอไม่มีวันยอมกินยาเด็ดขาด ถ้าไม่ถึงกับล้มหมอนอนเสื่อจนต้องไปหาหมอ แล้วถูกคำสั่งให้กินยานั่นแหละ ถึงยอมกล้ำกลืนฝืนทน ซึ่งกว่าจะกลืนลงคอได้แต่ละเม็ด พานจะติดคอตายเสียหลายหน นิสัยกินยายาก มีแต่แม่กับพี่ชายเท่านั้นที่รู้กิตติศัพท์ดี ตะวัน ถ้าพรุ่งนี้ตื่นเช้าไหวจะพาไปกินน้ำเต้าหู้กับปาท่องโก๋เจ้าอร่อยที่ตลาดนะ เสียงเอมิกาดังตามหลังมา คนฟังได้แต่ส่งเสียงหัวเราะให้ เพราะสมองไม่สั่งการให้โต้ตอบอะไรอีกแล้ว พยายามเดินกลับไปให้ถึงห้องพักโดยเร็วที่สุด บ้านหลังนี้มีห้องนอนใหญ่ๆถึงสี่ห้อง ห้องหนึ่งที่เป็นชั้นล่าง เป็นของพ่อกับแม่ของเอมิกา ที่ตอนนี้ก็ยังคงสภาพเดิมไว้ แต่ปิดไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง นอกจากเวลาทำความสะอาด อีกสองห้องอยู่ติดกันทางด้านขวาของชั้นบน เป็นห้องของเอมิกาและพี่ชาย ส่วนห้องที่แสงตะวันพักนั้น เป็นห้องรับรอง ซึ่งมีสำรองไว้เวลาญาติสนิทมาเยี่ยมเยียน อยู่ชั้นบนเหมือนกัน แต่อยู่ทางด้านซ้าย และมีห้องน้ำในตัว ทันทีที่หัวถึงหมอน หญิงสาวก็แทบจะหลับสนิทไปในทันที ไม่แม้แต่จะสวดมนต์อย่างที่เคยทำทุกครั้งที่ไปนอนต่างที่ต่างถิ่นตามที่มารดาเคยสอนเสมอ เวลาผ่านไปนานเท่าใดไม่รู้ แสงตะวันมารู้สึกตัวอีกที ก็เพราะลำคอแห้งผาก เนื้อตัวร้อนรุ่ม ราวกับใครเอาไฟมาผิงไว้ใกล้ๆ หญิงสาวเผยอเปลือกตาขึ้นอย่างยากลำบาก แล้วขยับตัวขึ้นนั่ง รู้ได้ทันทีว่าตัวเองคงต้องฝืนใจกินยาเสียแล้ว ไม่อย่างนั้นอาจจะเป็นภาระให้เพื่อนต้องวุ่นวายเป็นแน่ นี่ถ้าอยู่ที่บ้าน เธอคงอ้อนให้แม่เช็ดตัวเพื่อให้ไข้ลดมากกว่า ตอนนี้ก็ไม่มียาติดมาเสียด้วย คงต้องไปเคาะห้องเอมิกายามวิกาล เพื่อขอยาลดไข้สักเม็ด หวังว่าเพื่อนสาวคงไม่คิดเลยเถิด ว่าเธอให้ท่าเข้าหากลางดึก แล้วผ่านปล้ำเอาดื้อๆนะ คนที่ถูกนินทาสวมเสื้อคลุมตัวยาวทับชุดนอนผ้าเนื้อหนาที่เป็นแบบเสื้อกับกางเกงขายาวสบายๆ เหมาะกับอากาศที่ค่อนข้างเย็น กำลังรีบร้อนวิ่งลงบันไดมายังห้องรับแขกด้านล่าง ซึ่งมีพนักงานหญิงของรีสอร์ทยืนทำหน้าตกใจอยู่ ไปเร็ว บอกน้าตุ้ยให้เอารถมารอหรือยังพร เรียบร้อยแล้วค่ะคุณเป้า สองสาวต่างไม่รอช้า พากันวิ่งไปขึ้นรถตู้ที่ติดเครื่องรออยู่ และไม่ทันจะก้าวขึ้นไปนั่งเรียบร้อย เอมิกาก็บอกคนเก่าแก่ของรีสอร์ทเร็วปรือ แวะรับแขกที่บ้านอิงฟ้าหลังที่สี่ก่อน แล้วรีบไปคลินิกด่วนเลยนะตุ้ย แล้วหันมาทางพนักงานหญิงที่กระโดดตามขึ้นมานั่งข้างๆอย่างว่องไวไม่แพ้กัน พรเอายาอะไรให้แขกกินหรือเปล่า อีกฝ่ายจึงรีบตอบ ให้ทานยาธาตุค่ะ แต่ยังไม่ดีขึ้น พรเลยรีบมาบอกคุณเป้าค่ะ เอมิกาพยักหน้าพอใจ ดีแล้วล่ะ กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าหมอตรวจแล้วแค่ปวดท้องธรรมดาก็แล้วไป แต่ถ้าเกิดเป็นมากกว่านั้นจะยุ่ง พรมองอย่างชื่นชม เรื่องรอบคอบต้องยกให้นายสาว เอมิกาสอนลูกน้องทุกคนเสมอ เรื่องการบริการให้ประทับใจ แม้แต่เรื่องที่บางครั้งมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เพราะอย่างนี้แขกของรีสอร์ทส่วนมากจึงเป็นลูกค้าที่เคยมาแล้ว กลับมาพักอีก เพราะติดใจในบริการนั่นเอง ทว่าจู่ๆ เอมิกาก็ร้องออกมาอย่างตกใจ ตายละ ลืมสนิทเลย คุณเป้าลืมอะไรเหรอคะ ลืมบอกเพื่อนฉันนะสิ นอนอยู่คนเดียว เกิดตื่นมาจะตกใจที่ไม่เจอใครนะ คุณเป้าก็โทรบอกสิคะ พรแนะนำ เอมิกาพยักหน้า พลางล้วงโทรศัพท์จากเสื้อคลุมจะโทร แต่แล้วกลับเปลี่ยนใจ พึมพำคนเดียว คงยังไม่ทันตื่นหรอกนะ นี่ไม่ค่อยสบายอยู่ ปล่อยให้หลับสนิทดีกว่า คนที่เอมิกาคิดว่าคงหลับสนิทไปแล้ว กำลังเดินสเปะสปะ คลำผนังห้องมาถึงห้องเพื่อนจนได้ เธอไม่เคยคิดเลยว่า เวลาไข้ขึ้น จะรู้สึกอ่อนเปลี้ยไร้เรี่ยวแรงได้ขนาดนี้ มือเรียวที่แทบจะยกไม่ขึ้น ทุบไปบนประตูเต็มกำลัง แต่เสียงแผ่วเบา จนถ้าคนในห้องไม่ยืนอยู่หน้าประตู ก็คงไม่มีทางได้ยินอย่างเด็ดขาด เป้า เป้า เสียงใสเผยอปากเรียก หวังจะได้ผล เพราะตอนนี้ขาอ่อนจนแทบจะยืนไม่อยู่แล้ว แต่ก็ไม่ต่างจากเสียงกระซิบอีกนั่นแหละ แต่คงเป็นเพราะโชคช่วย เพราะประตูด้านในถูกเปิดออก ก็พอดีกับที่คนยืนเกาะอยู่ หมดแรง ล้มลง ร่างทั้งร่างจึงโผล่เข้าหาคนตรงหน้าอย่างพอดิบพอดี พร้อมกับความรู้สึกที่ดับวูบ ภาพตรงหน้าลางเลือน ก่อนจะค่อยๆชัดขึ้น เป็นหน้าของเอมิกานั่นเอง ที่จ้องมองอยู่อย่างเป็นห่วง และรีบทักอย่างตื่นเต้น ตะวัน ตะวันเป็นไงบ้าง คนถูกทักยังทำหน้างงๆ จนกระทั่งอีกฝ่ายพูดต่อแบบไม่รอฟังคำตอบ เห็นไหม อยากดื้อไม่ยอมกินยา นี่ถ้าเชื่อเราซะตั้งแต่แรก ไข้ก็ไม่ขึ้นสูงอย่างเมื่อคืนหรอก ประโยคสุดท้ายทำให้คนป่วยถึงกับลุกขึ้นนั่ง เมื่อคืน อะไรกันนี่เช้าแล้วเหรอ เอมิกาพยักหน้า ไม่เช้าแล้วจ้ะ จะเที่ยงอยู่แล้วเพื่อน แสงตะวันเสยผมที่รุงรังอย่างลวกๆ เอมิกาจับเนื้อตัวเพื่อนก่อนจะพยักหน้าพอใจ อืม ไม่มีไข้แล้ว ดีจัง การเช็ดตัวนี่ลดไข้ได้ดีจริงๆนะ คนป่วยยิ้มให้เพื่อนอย่างขอบคุณ เมื่อคืนเราคงทำให้วุ่นวายน่าดูเลยสิ ขอบใจมากนะเป้า ถ้าไม่ได้แกคอยเช็ดตัวให้เราทั้งคืน เราคงแย่ เผลอๆคงต้องไปหาหมอแน่ๆเลย เอมิกากระพริบตาปริบๆ ยังไม่ทันตอบอะไรก็ต้องสะดุ้ง เมื่อได้ยินคำถามต่อมา แล้วเรากลับมาที่ห้องได้ยังไง อะ อย่าบอกนะว่าตัวเองอุ้มเขามาน่ะ คนฟังยิ้มเจือนๆ อึ้งแบบจนคำตอบ แสงตะวันเป็นฝ่ายหัวเราะร่วน พลางตีแขนเพื่อนสาวเบาๆ เฮ้ย เราล้อเล่น รู้หรอกนะว่าแกไม่ใช่คนฉวยโอกาส เธอกระเซาเพื่อนอย่างอารมณ์ดี โดยไม่ทันสังเกตท่าทางกระอักกระอ่วนนั้นสักนิด ก่อนจะยืดตัวบิดขี้เกียจอย่างเมื่อยมาก คงให้พวกสาวๆมาช่วยกันลากเรากลับมานอนที่นี่สิใช่ไหม เอมิการีบรับสมอ้างทันที ก็ทำนองนั้นแหละ แสงตะวันลุกจากเตียง การที่ได้พักผ่อนเต็มที่ทำให้อาการป่วยแทบไม่มีเหลือให้เห็น โอ้ย มาถึงวันแรกก็นอนกินบ้านกินเมืองเลย ไปอาบน้ำก่อนนะเป้า สงสัยน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋คงไม่เหลือถึงเราแล้วละมั้ง เมื่อเห็นคนป่วยไม่สนใจอะไรอีก เอมิกาก็ลอบถอนหายใจอย่างโล่งอก มีอารมณ์ที่จะเย้าแหย่อย่างเคย กินบ้านกินเมืองเข้าไปขนาดนี้ยังจะหิวอีกเหรอตะวัน แสงตะวันหัวเราะฮือๆหันมามองเพื่อนแบบฝากไว้ก่อน แล้วเดินไปคว้าผ้าเช็ดตัวตรงราวไม้เล็กๆมุมห้องมาคลุมบ่า ก่อนจะเดินตัวปลิวเข้าห้องน้ำไป คนที่ยังนั่งอยู่บนเตียงได้แต่นึกว่า ถ้าเพื่อนรู้ว่าเธอโกหกจะว่ายังไงบ้างน้อ แต่จะให้ทำยังไงได้ในเมื่อรับปากคนที่ดูแลแสงตะวันทั้งคืนจนไข้ลดไปแล้ว ด้วยเมื่อคืนกว่าจะจัดการเรื่องแขกที่ปวดท้องเพราะอาหารไม่ย่อยได้เรียบร้อย ก็เล่นเอาเกือบสว่าง กลับมาถึงบ้าน เอมิกาก็ย่องเลยไปที่ห้องแสงตะวัน จะดูว่าหลับสนิทดีหรือเปล่า แต่ก็ต้องประหลาดใจที่เห็นประตูห้องแง้มอยู่ครึ่งๆ รู้สึกสังหรณ์ใจทันที และพอเปิดเข้าไปก็ต้องตะลึง เมื่อเห็นพี่ชายกำลังเช็ดตัวให้เพื่อนสาวของเธออย่างเก้ๆกังๆ และยังไม่ทันจะอ้าปากถาม เธอก็โดนสวดชุดใหญ่ เอาเพื่อนมาแล้วทำไมไม่ดูแล ปล่อยให้ไข้ขึ้นขนาดนี้ ดีนะที่พี่กลับมาอาบน้ำ กำลังจะออกไปที่เต็นท์ ได้ยินเสียงเหมือนใครมาเคาะประตูห้อง เลยเปิดออกมาดู และเพื่อนเธอก็ล้มพับตรงหน้าห้องพอดี แค่ได้ยินว่าแสงตะวันไม่สบายมาก ก็ตกใจอยู่แล้ว ยิ่งได้ยินว่าไปเรียกพี่ชายเธอ เอมิกายิ่งตกใจใหญ่ จึงทวนคำอย่างงงๆ เพื่อนเป้า ไปเรียกพี่โป้เหรอ เอกมลเอาผ้าที่เช็ดตัวแสงตะวันซักเบาๆในอ่างน้ำเล็กๆ ซึ่งวางไว้บนเก้าอี้ที่เขาเป็นคนยกมาจากมุมห้อง ก่อนจะบิดพอหมาด แล้วพับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า วางไว้บนหน้าผากแสงตะวันอีกที ก่อนหันมาตอบน้องสาวเรียบๆ น้ำเสียงไม่ได้เข้มงวดเหมือนทีแรก คงตั้งใจจะมาเคาะห้องเรียกเป้านั่นแหละ แต่เพราะไข้ขึ้นจนเบลอ คงนึกว่าห้องพี่เป็นห้องเป้าละมั้ง คนฟังค่อยถอนใจโล่งอก ชายหนุ่มลุกขึ้น เอมิการีบเข้าไปนั่งแทน พลางลูบเนื้อตัวเพื่อนรักอย่างเป็นห่วง เอกมลพูดขึ้นเรื่อยๆ ดีขึ้นแล้ว พี่เช็ดตัวให้หลายครั้งจนไข้เริ่มลด ทีหลังอย่าทิ้งเพื่อนออกไปไหนอีกนะ ลูกเขามาเป็นอะไรที่บ้านเราจะยุ่ง หญิงสาวมองพี่ชายอย่างขอบคุณ เป้าไม่ได้ทิ้งเพื่อน พอดีแขกไม่สบาย เป้าเลยรีบพาไปหาหมอค่ะ ร่างสูงนิ่งไปเมื่อเห็นท่าทางเหนื่อยๆของน้องสาว ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนลง ทีหลังถ้ามีเคสแบบนี้เรียกพี่ก็ได้ มืดๆค่ำๆเราออกไปแบบนี้มันอันตราย ถึงจะมีคนของเราไปด้วยก็เถอะ หญิงสาวหันมามองคนพูดด้วยสีหน้าดีใจ แล้วพูดแบบเกรงใจ เป้าก็อยากให้พี่โป้กลับมาช่วยดูรีสอร์ทของเราเหมือนเดิมนะ อีกฝ่ายนิ่งไป ก่อนจะถอนใจลึกยาว แล้วพูดเรียบๆ แต่เน้นให้รู้ว่าพูดจริง พี่เบื่อเป้า เอมิกาลุกขึ้น เดินมายืนตรงหน้า เป้ารู้ แต่ถ้าพี่โป้กลับมาทำงาน บางทีพี่โป้อาจจะลืมเรื่องที่อยากลืมก็ได้ อีกอย่างรีสอร์ทของเราจะได้ดีขึ้นกว่านี้ พี่ว่าเป้าก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะ ถึงไม่มีพี่ บอกแล้วไงว่าพี่ไม่เอาอะไรเลย พี่ยกให้เธอทั้งหมด คนพูดทำท่าจะเดินออกไป แสดงให้รู้ว่าจบการสนทนาแต่เพียงเท่านี้ และก็เป็นเหมือนทุกครั้งที่เอมิกาพยายามดึงพี่ชายออกมาจากความทุกโศก ซึ่งก็ไม่เคยทำได้สำเร็จ เอกมลชะงักอยู่แค่ประตู หันกลับมามองคนที่นอนอยู่บนเตียงอีกครั้ง ก่อนจะกำชับน้องสาว ออเป้า ถ้าเพื่อนเราตื่นขึ้นมา ก็ไม่ต้องบอกนะว่าพี่เป็นคนดูแลเขา เอมิกางง อ้าว ทำไมล่ะ แล้วจะให้บอกว่าใคร ก็บอกว่าเรานั่นแหละ ถ้าเขารู้ว่าเป็นพี่ เดี๋ยวก็จะตามมาขอบคุณโดยมารยาทอีก เป้าก็รู้นี่ว่าพี่ไม่อยากเจอใคร แล้วช่วยบอกเพื่อนเราด้วยว่าอย่าเดินไปเล่นด้านหลังรีสอร์ทอีก ร่างสูงเดินออกไปอย่างรวดเร็ว ไม่เปิดโอกาสให้น้องสาวที่อ้าปากค้างกับเรื่องที่ได้ยินได้มีโอกาสถามต่อ แสงตะวันโผล่ออกมาจากห้องน้ำ รอเราเหรอเป้า ขออีกห้านาทีนะ ผมเปียกที่ถูกเช็ดหมาดๆ ลู่แบนติดศีรษะ ใบหน้ายังมีหยดน้ำเกาะพราว ร่างโปร่งบางสวมเสื้อคลุมอาบน้ำ มีผ้าเช็ดตัวคล้องอยู่รอบคอ เดินไปนั่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดผมเบาๆอีก เอมิกาจึงโพล่งออกไปทันที ตะวัน เมื่อตอนที่มาถึงแกไปเดินเล่นถึงไหนน่ะ หลังรีสอร์ท คนที่กำลังเช็ดผมตอบอู้อี้ เพราะก้มหัวเช็ดตรงท้ายทอยอยู่พอดี เฮ้ย ด้านหลังมันติดเขา เกิดตกลงไปจะว่าไง แสงตะวันหยุดเช็ดผม แล้วเงยหน้าขึ้น ผมที่กระจายยุ่งเหยิงทำให้ดูน่าขัน แต่ในเวลานี้คนที่ตั้งคำถามยังตกใจขำไม่ออก แสงตะวันยิ้มเจื่อนๆ ก่อนอุบอิบตอบ ก็เกือบตกลงไปแล้วนะ ฮะ อะไรนะ เอมิการ้องด้วยความตกใจ รู้สาเหตุที่พี่ชายสั่งกำชับ เพื่อนสาว แสงตะวันเห็นท่าทางของเพื่อนจึงรีบเล่าต่อ แต่พอดีมีคนช่วยไว้ทันน่ะ อย่างกับหนังไทยเลยแก เรานะหลับตาปีนึกว่าศพจะไม่สวยเลยละ แต่ที่ไหนได้ลืมตามาอีกทีนะ <laughs> คนเล่า หัวเราะมีเลศใน เพราะจงใจให้เพื่อนอยากรู้ และก็จริง เมื่อเอมิการีบละล้ำละลักถามหน้าตาตื่น ใคร ใครมาช่วย เขาบอกชื่อหรือเปล่า หน้าตาท่าทางเป็นยังไงแก โหโห หลายคำถามจัง นี่ใจเย็นๆ ไม่ต้องหึงเราออกนอกหน้าขนาดนั้นหรอกนะ นี่ไม่ได้พูดเล่นนะตะวัน บอกมาก่อนเร็ว ผู้ชายคนนั้นหน้าตาเป็นยังไง แสงตะวันมองอย่างแปลกใจ แล้วแกรู้ได้ไงว่าเป็นผู้ชาย เอมิกาได้แต่ส่ายหน้าอึกอัก เอาเถอะเอาเถอะ บอกมาก่อน คนฟังทำท่าคิด ผู้ชายน่ะใช่ ไว้ผมยาว หน้าตาใช้ได้ หล่อแบบดิบๆนะแก เอมิกาอดแทรกไม่ได้อย่างสงสัย มันเป็นยังไงวะไอ้หล่อแบบดิบๆเนี่ย แสงตะวันขำ ก็ยังไม่สุกไง ถ้าเขาตัดผมตัดเผ้าให้เข้ารูปหน่อย คงหล่อไม่ใช่เล่นเลยแก แต่ว่าท่าทางแปลกๆว่ะ คนฟังมีท่าทางสนใจมากกว่าปกติ แปลกยังไง เล่าให้ละเอียดดิ ทำไมแกสนใจขนาดนี้ แกรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใคร เออน่า เล่ามาให้จบก่อน ก็ไม่มีอะไรหรอก แค่ดูเขาลึกลับลึกลับชอบกล หน้าเงี้ยไร้อารมณ์สุดๆเลย อยู่ๆก็โผล่ออกมา แล้วเผลอแป๊บเดียวก็หายไปละ เอมิกานิ่งไป จะเป็นใครไปไม่ได้ พี่โป้เจอกับยายตะวันเข้าแล้ว แถมเป็นการเจอที่ไม่ค่อยจะเข้าท่าสักเท่าไหร่ ทุกคนที่รีสอร์ทพอจะรู้เรื่องเอกมลกันบ้าง ตามประสา หน้าต่างมีหูประตูมีช่อง และก็เป็นอันรู้กันทั่วท้วนว่า ด้านหลังรีสอร์ทคือเขตส่วนตัวที่เขาชอบไปขลุกอยู่เงียบๆ ไม่มีใครกล้าเข้าไปวุ่นวาย เคยมีแขกเดินชมวิวเลยเข้าไป ทำให้ชายหนุ่มถึงกับลงมือทำป้ายปักแบ่งเขต ห้ามไม่ให้ใครเข้าไปอีก แล้วแสงตะวันดันฝ่าพรมแดนต้องห้ามเข้าไปแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เป้า เฮ้ย เป้า ไอ้คุณเป้า เสียงเรียกดังขึ้นอีกหลายครั้ง จนเอมิการู้สึกตัว หันไปก็เห็นอีกฝ่ายมองมาอย่างสงสัย หลับในเหรอ เรียกตั้งนาน มือคนพูดแปรงผมที่แห้งแล้วให้เข้ารูป ก่อนจะรวบยกเป็นหางม้าอย่างคล่องแคล่ว โดยที่ไม่ได้หันไปมองกระจกเลยแม้แต่น้อย ตกลงแกจะบอกได้หรือยัง ว่าผู้ชายที่เราเจอเป็นใคร ถามแล้วก็หันไปควานหาที่รัดผมหลากสีในกระเป๋าสะพายบนโต๊ะ พอได้แล้วก็นำมารวบทับลงบนหนังยางสีดำอีกที เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นเจ้าตัวจึงหันกลับไปสำรวจตัวเองในกระจก ตามองเงาเอมิกาในกระจก เห็นสีหน้าเอมิกาอึกอัก ทำท่าเหมือนกำลังลำบากใจที่จะตอบ เป็นอะไรไปนะแก ท่าทางมีพิรุธนะเนี่ย ภาพของเพื่อนในกระจกยิ้มกลบเกลื่อน เปล่าเปล่า เออหิวหรือยังอะ แต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหม ไปหาอะไรกินกันเถอะ ไป เอมิการีบลุกขึ้น จะเดินออกจากห้องเป็นการตัดบท แต่ก็ยังช้ากว่าแสงตะวัน ที่กระโจนทีเดียวถึงตัวเพื่อน พร้อมกับจับแขนทั้งสองข้าง จ้องมองท่าทางเอาเรื่อง บอกมาเดี๋ยวนี้ยายเป้า แกมีอะไรปิดบังเรา เรื่องผู้ชายคนที่เล่าให้ฟังใช่ไหม ถ้าไม่บอกเดี๋ยวเราจะไปที่ด้านหลังรีสอร์ทอีก ถ้าเจอตัวเราจะถามเขาเองเลยว่าเขาเป็นใคร เอมิกาตาเหลือกรีบห้ามเสียงหลง เฮ้ย ห้ามไปนะ แล้วก็ต้องชะงัก เพราะสายตาของแสงตะวันจ้องอย่างเป็นต่อ ก่อนจะหัวเราะกระยิม <laughs> ถ้าอย่างนั้นเล่ามาให้หมด เดี๋ยวนี้ มือที่กำลังตักกับข้าวตรงหน้า หมดแรงเอาดื้อๆ ซ้ำยังออกอาการสั่น จนเจ้าตัวต้องวางช้อนลง สายตาที่จ้องหน้าผู้ที่กำลังเล่าเรื่องที่ตนเป็นคนคะยั้นคะยอปนข่มขู่นิดๆนั้นเบิกโพลง น้ำเสียงถามออกไปแหบพร่าแผ่วเบาราวกับกระซิบ มาหมายความว่าผู้ชายคนนั้น ที่ออกมาช่วยเรา ไม่ใช่คนเหรอ เอมิกาแกล้งทำหน้าตื่นๆ ท่าทางราวกับไม่อยากตอบ แต่สุดท้ายก็พยักหน้าช้าๆ สีหน้าครุ่นคิด ก็ประมาณนั้นแหละแก มีคนที่นี่เจอกันไปหลายคนแล้ว แต่ระยะหลังๆไม่มีใครกล้าไปด้านหลังรีสอร์ทอีก มันก็เลยเงียบๆไป แสงตะวันรีบหยิบน้ำมาดื่มอึกใหญ่ ท่าทางเหมือนพยายามตั้งสติ ให้มั่นคงก่อนที่จะถามต่อ เป้า แกเล่าให้ละเอียดหน่อยสิ คราวนี้เอมิกากลับเป็นฝ่ายต้องหยิบน้ำดื่มเสียเอง เพื่อฆ่าเวลาในสมอง กำลังรีบคิดอย่างรวดเร็ว ที่จะแต่งเรื่องยังไงให้น่ากลัว เพื่อเพื่อนสาวจะได้ไม่กล้าไปหลังรีสอร์ทอีก และที่เลือกเอาเรื่องผีๆสางๆ ก็เพราะรู้ว่าแสงตะวันเป็นคนมุ่งมั่น ถ้าลองติดใจสงสัยอะไรเข้าให้แล้วแล้วก็จะไม่ยอมเลิกราไปง่ายๆ ยกเว้นถ้าเป็นเรื่องผี เจ้าหล่อนพร้อมจะบอกลาไปให้ไกลร้อยโยชน์พันโยชน์ทีเดียว ว่าไงล่ะ ก็เขาเล่าต่อๆกันมานะ คงอกหักอะไรทำนองนั้นน่ะ ก็เลยมาโดดเขา แล้วทีเนี้ยวิญญาณก็ไม่ไปไหน คอยวนเวียนรอคอยคนรักอะไรทำนองนั้นแหละแก คนพูดจบลงด้วยการลอบถอนใจอย่างโล่งอก แต่แสงตะวันยังไม่ยอมจบง่ายๆ แล้วเขาเป็นใคร เป็นแขกที่มาพักหรอ ไม่ใช่หรอก เรื่องนี้มันตั้งนานมาแล้ว ก่อนที่พ่อแม่เราจะมาซื้อที่ตรงนี้อีก แสงตะวันยกแก้วน้ำดื่มอีก คราวนี้รวดเดียวหมดแก้ว หน้าซีดเผือด ก่อนจะบอก มีหน้า สงสัยอยู่แล้วเชียว เอมิกาตกใจ แกสงสัยอะไร แสงตะวันทำท่าคิด ก็ตอนที่เราแยกกับผู้ชาย เอ้ย ผีตัวนั้นน่ะสิ พอเราหันกลับไปก็หายแวบไปแล้ว ตอนนั้นเราก็รู้สึกเหมือนกันนะเว้ยว่าหายไปทางไหนเร็วจริง ที่แท้ก็อี คนพูดห่อไหล่พลางสั่นหัวตัวสั่นท่าทางสยองพองขนดูท่าจะเชื่อสนิทว่าเจอผีเข้าจริงๆอีกทั้งจ้องเพื่อนรักอย่างเคืองๆเชื่อเลยนะแกทำไมไม่บอกกันก่อนจะได้ไม่เดินไปแถวนั้น เพื่อนสาวหัวเราะออกมาพร้อมกับบอก ใครจะไปรู้ล่ะว่าแกจะเดินไปถึงที่นั่น ที่หลังก็อย่าเดินไปแถวนั้นอีกก็แล้วกัน แสงตะวันพยักหน้าตอบเสียงจริงจัง ใครจะกล้าไปอีกล่ะเฮ้ยไม่จับไข้หัวโกนเขาให้ก็บุญแล้ว แสงตะวันจับช้อนจะกินข้าวต่อ แต่แล้วก็นึกขึ้นมาได้ อ๋อ ที่จู่ๆเราเป็นไข้เมื่อคืนสงสัยไม่ได้ผิดอากาศหรอก คงจับไข้เพราะถูกผีหลอกแน่ๆเลยแก หญิงสาวพูดพลางทำท่าขนหัวลุกขึ้นมาอีกแล้วกระโดดมานั่งเบียดข้างๆเพื่อนสาวอย่างหวาดๆเอมิกาสงสัยว่านี่ถ้าแสงตะวันรู้ว่าผีตัวนั้นเป็นคนเช็ดตัวให้จนไข้ลดจะว่ายังไงน้อ แต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายออกอาการสั่นๆก็สงสาร นี่เป็นเพราะไม่อยากให้พี่ชายไม่พอใจเพื่อนสนิทเธอจึงจำใจต้องโกหกหน้าตายไปแบบนี้ แต่ก็คงไม่เป็นไรหรอกแสงตะวันอยู่แค่สองอาทิตย์ก็กลับแล้วคงไม่มีทางเจอกับเอกมลอีกเพราะถ้าเจ้าตัวกำชับแบบนี้ ตัวเขาเองก็คงไม่ออกมาด้านหน้าให้เห็นแน่ๆ ด้วยทุกครั้งที่ชายหนุ่มมาอาบน้ำก็มักจะเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ซึ่งเวลานั้นแสงตะวันก็คงหลับสนิท เอมิกาโอบบ่าเพื่อนพลางแอบยิ้มแต่แกล้งทำเสียงตื่นเต้น ใช่แล้วงั้นคืนนี้แกมานอนกับเราสิเอามา เออเออก็ดีเหมือนกันนะ แสงตะวันรับคำง่ายๆทั้งๆที่ก่อนจะมาพักยังถามเพื่อนให้แน่ใจว่า แกมีห้องให้เรานอนแน่นะเป้า เราเป็นโรคชอบนอนคนเดียว เอมิกาจึงขยันขยอทำไมอ่ะ นอนด้วยกันดิจะได้คุยกันทั้งคืนไง แสงตะวันหัวเราะร่วนเฮ้ยได้ไงเราเป็นสาวเป็นนางใครรู้เข้าเป็นขี้ปากชาวบ้านก็ตายเลย แต่ตอนนี้คนที่กลัวเป็นขี้ปากชาวบ้านกลับทำหน้าตาเฉยด้วยมีความคิดเสมอว่าถ้าอยู่ด้วยกันหลายๆคนผีมันจะไม่กล้ามาหลอกแน่ๆ